เพิ่งนะนับฟังนะ1 2 3ไป
เชี่ยหลุดมือ งานเยี่ยมเรา
สำรวมนิดนะครับสำรวมนิดนึง
ครับ
สำรวมนิดนึงนะครับ สำรวมนิดนิดนะครับ สำรวมนิดนึง สำรวมนิดนะครับสำรวมนิดนึง
สำรวมนิดนึง นกข่าวไทยรัฐนะครับ
สำรวมนิดนะครับ
ไทยรัฐใส
นับ10 นับ10ถึง0นะหมดเวลานะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาครับหมดเวลาหยุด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 เอามือออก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  โอเคนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยคุณ
พี่ต้องแม่ง ไอ้คน
คุณรอเรียบเลยเหรอ
ช่วงรถ
ยังอีกเหรอ
อันนี้ทดเจ็บ
อ๋อมีทดเวลาอันนี้ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ยังอันนี้ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
อันนี้ทดเจ็บ
โอ้ยกูมันเบลอ
ผมไปซื้อของ
โอ้
หัวเท่าไหร่
โอ้โห เล่นจริงเจ็บจริงครับไม่มีการแสดงครับ ของจริงล้วนๆใครมือแตกบ้างเมื่อกี้
มือไม่แตกมันมีนักแข้งเลย
จัดแจงเลือกแยกพาไปดีๆนะถึงเวลาต้องคัดนะครับ มุมใครมุมมันนะนู่นนู่นนู่นมุมนู้นมุมนู้นนู่นนู่น เตรียมตัวนะเตรียมตัว เดี๋ยวเราจะไปเปิดแบ่งปันนะครับ
มันเป็นปู่ทวดทั้งหมด เนี่ยปู่ทวดทั้งหมดเอาไว้ขายที่ตอน
เอามาเอาไว้ในกระเป๋าเลย ชุดที่2นะครับ1 2 3ไป เบาๆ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 เบานิดนึงเบานิดนึงเบานิดนึง เบานิดนึงครับ20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาเอามือออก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  พอนะพอนะพอนะ ทำดีๆนะครับทำดีๆนะครับ
เวลาครับ